ใส่น้ำตาลอีกแล้วฮะ
มื้อนี้แปลกแหวกแนวพี่น้อง ขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงว่าซั่น กลัวเขาเหยียบหัวว่าซั่น กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า พบพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้อง เจ้สายแดก สายเลาะ สายเที่ยว สายสแต็ก สายงัด มี
ทุกสาย
ทุกสาย เอ้า
สายอะไรอีก สายอะไร
ขออภัยเด้อพี่น้อง เว้าบ่สุภาพปานใด มื้อนี้แม่ม่านน่ะย่างลัดท่งมาว่าซั่นพี่น้อง
ย่างลัดท่ง ถ้าเจ้สายก็บ่อาบน้ำได้จักเทื่อ ย่างลัดมา
แถมเฮาออกมา พาเฮามาเอิ้นเพิ่น ยาว ยาว มีดซอยหม้อยหอย เฮาก็เบิ้ลรถออกมา แท้เพิ่นออกมาก่อน ย่างลัดท่งมา แค่แม่นว่าท้องบ่ปุ้ง ย่านเมี้ยนผู้บ่าว หรือผู้บ่าวสิเมี้ยนยังบ่ฮู้ อยู่เถียงนาเฮาน่ะพี่น้อง ผู้บ่าวรถจกมา เพราะว่าเพิ่นว่าสิเมี้ยนเขา บัดเห็นเมียเขานั่งกินข้าวอยู่ซั่น โย่ ว่าซั่น
อยู่ซื่อๆ ว่า
เมื่อคืนมันคือบ่เห็นเอามา มื้อนี้เพิ่นเอามา อันนั้นก็ได้ เว้าแล้วก็อีจ่อยแล้วกันเมาะ บ่มาเลย จะมันไปตายทางใด ว่าสิชวนมันลงไปหาผู้บ่าวอยู่ มื้อนี้ก็เงียบเหงาอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ คนน่ะเบิดเท่านี้ กี้ว่าสิให้ลูกชายออกมาเปลี่ยนลูกชายก่อนพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนางมาแล้ว มื้ออื่นสิให้เพิ่นมา เจ้าเอื้อยจักสิ เด้น่ะเฮียนหมู่มอดหั่นน่ะ มื้อนี้มีน้องมอส มีสาวเอื้อย มีน้องสาวหล้า เคยหล้า มินนี่ น้องแคน น้องเยี่ยม เจดำ สาวา แล้วกะสายแดกพี่น้องจ้า บ่าวมีอยู่ข้างล่างค่ะ บ่าวบอยก็ตามเคยนะคะ ขึ้นข้างบน ลงมาเที่ยงคืนแล้วก็มาดูคนนอนกรน
ไผนอนกรน ไผยังอยู่คิด
<laughs> เมื่อคืนนี่มันลง มันมาหาสูอยู่ มันกลับลงมา มาคือเก่า <laughs> มากวนคน
สิยังนี่ นี่
เขาดอกมื้อนี้บ่ได้ยินเสียงกรนดอกพี่น้อง
ข่อยแล้วสิกรน
น้องมอส อาบอกเลยนะว่าห้ามละเมอ มื้อแลงเดี๋ยวอาจะสะเดิด
ละเมอ
ละเมอ เห็ดมือนำเลยจ้ะ ว่ะ ใส่เสียงอีก ห่วย มันตื่นนี่แหละว่าละเมอไปละเมอดังกะดอก
บ่แม่นเพิ่นเล่นเกมบ่
จักละเมอเพียง เมื่อคืนนี่คือว่าเห็นบ่าวดาวกับเมียแวบๆ เนาะ มื้อนี้คือบ่มาวะ
สองคืนแหละ
ฮะ
เมื่อคืนนี่ไว้หญ้า
ว่าพันว่าแนวใดเฮ้ย พันว่าแนวใดเล่าสู่ฟัง
ย่านนะ
อ่ะ เล่า เล่า เล่า
บ่เล่าแล้ว
เอา เอฟซีอยากฟังนี่นะ
นะ เมื่อคืนนี่พาไปตักน้ำสาง เห็นหญ้าอยู่เถียงนากับอานนท์
เถียงนาตัวใด
บ่ฮู้อยู่ไส
อ้าว
เห็นแล้วนอนอยู่
อ๋อ
นอนเหมือนนอนน่ะ นอนโซ่นอนหยังนี่แหละ
เอา บักอันนี้
ยังบ่เซาโซ่อยู่
ยังย่าน
ความฝัน ฝันเรื่อยเปื่อย อย่าไปเชื่อเลยพี่น้อง
ฝันเมื่อก่อนกับฝันแบบเก่า
แค่มันเจ็บท้อง
พู้นน่ะซุเพิ่นเอาผ้าห่มห้องอีกได้ซุ น้องสลาน่ะเสื่องเสื่อเฮาพี่น้องเอ้ย อึดแนว
เฮ้ยบ่
<laughs> ควงอันนี้ออกมาหาเสื่อ เอาไปเสื่องไว้แล้วซั่น
นอน
<laughs> บ่ต้องให้หัวไปนอนเสื่อว่าซั่น
มันบ่ พี่น้องมันบ่คู่กัน
เจ็บแม่ข่อยยังตีน้องซาลาเฮ็ดไปถูก
เฮ็ดนั่นเอาเปรียบว่าซั่นเสื่อบ่คู่กันว่าซั่น
มันบ่คู่กันว่า เก็บซะกูนอนเสือก็นอน
ผู้บ่ได้เชื่อสิเสียใจเนาะ
เฮ้ยมึงบ่ซื้อที่นอนอันนั้นเด้ ที่นอนอันแบบนอนสามคนก็ได้หั่นเด้
ซื้อจักอันมาจั่งสิคู่กันเบิ่งทีมงานน่ะติลูกหลานน่ะติ
อันละ 900นะ
ถ้าชื่อข่อยละข่อยเอามือเฮือนได้ข่อย
เอา
ซื้อให้นอนในนี่บ่ได้ซื้อให้มื้อเฮือน
แต่ก่อนน่ะพี่น้องตีนน่ะสิจักจุพู้นแหละพี่น้อง อันนี้น้องสลาขยับขึ้นมาว่าซั่นเที่ยวทางตีนเอาว่าซั่นปกติน่ะสิเที่ยวไปออกไปเหี่ยวทางนี้พี่น้อง แล้วก็คนนอนอยู่หั้นแหน่แล้วก็หัวน่ะอยู่หว่างนี้แล้วก็ซุเฮาสิย่างจืดไปหั้นเนาะ จักหน่อยนี่มื้อหน้ามาสิยับขึ้นฮอดกูอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
มื้อใดคนน้อยขยับขึ้นบ่มื้อใดคนหลายขยับมา
ขยับขึ้นขยับขึ้น
ก็ยังขึ้นได้เลยว่ากินกุ้งฟ้า
อืม
<coughs> พากันกินข้าวแลงกับหยังนี่
อ่อมหมู
อ้อหมู
อ๋อ กินแล้วแต่เว็นแท้วะ
เอ๊ะหาก็กินนี่แหละ
เฮากินแล้วนี่
กินผลคำละคำ
เอ๊ะเราอีกหน่อยเรายังกินอยู่กับเช้าเลย
เดี๋ยวนี้โอ้ยออกไปหาเขาก่อนเด้อซะ
เราเอื้อยกับอันบางกินหน่อยกิน
แป๊บหนึ่ง
โย่งย่างหัว
ไอ้เบิ่ง
มื้อนี้น้องมอสสิกินสาวเอื้อยหรือสาวเอื้อยสิกินน้องมอสแล้วว่าสินอนเฮียงกันนี่ว่าซั่น
กินบ่ได้ดอก
ว่าพื้นสิกินกันได้ยังบ่ฮู้เด้อ กินแบบตีนพาดมาจังแหละ หึเสียงหยังวะเอ้า ไปแล้ว เอ้าอยากกินกันเลย
อย่าแล้ว
คุณสาวเอื้อย
อยากกินแล้วค่ะแต่บ่ได้กินกัน
อันนี้คือ อาหารอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาน่ะกินออกมาแล้วพี่น้องป่นจบ ป่นจบพี่น้องเอ้ย บ่มีอ่ะทอดอันอุ้ยสะคอน มกหน่อไม้เด้อหรือว่าอันใบตอง
หน่อไม้
ใบตองซื่อบ่หรือว่ามกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
คือแกะแนวนั้นซะ
ใส่
คือบ่มีผู้กินคันบ่มีผู้กินน่ะสิเอามื้อให้อีแม่
อันนี้ข้าวนึ่งเพื่อน
บรรยากาศด้านนอกพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้มื้ออื่นสิเข้าเก็บผักชีมื้อให้อีแม่กินกับป่นก่อน มื้อนี้ออกมาบ่มีรถพี่น้องเอ้ยน้องเม็ดน้อง
เขากลับบ้านบางค่ำ
ลุงก็หาย
เขากลับมามุ่นเบิดนานพักไก่แซวแซว
มันคือขาวได้
พวกนานพักคอยนะผัก บัวผักซีมันสะ
ว้า
มุ่นเบิด หัวหอมโคโลเคเลย
มันบินเขาได้หาเฮ้ยคำว่านั่นน่ะ
ผักสลัดเกี่ยวกำลังบกวันมุ่นเบิด
อุ้ยคือหนาวถ้าไปออกมานอกพะนาปะเนี่ยอีน้อยมาฮอดแต่เฮิงแล้ว
หนูมาก่อนบ้านก่อนเมืองเขาค่ะ
ลูกสาวไปไสคะบ่เห็นสองคืนแล้วคะ
บ่รู้นะมึงว่านี่นางเจ็บท้องนางว่านางเจ็บท้องนางก็เลยบ่ได้มาสงสัยนางเจอของใหญ่นางก็เลย
ขึ้นนะ
จุก
มื้อนี้เห็นมันไปไสคือว่าเห็นอิหยังงานศอกงานศพมีโลงศพในหูมันลงเพจน่ะ
สงสัยสิหลายมื้ออยู่ หนูบ่รู้เด้อค่ะหนูบ่ได้ทักหานาง
เออ อีอันนี้
บ่ได้ทักหานางก็เลยพูดค่ะ
นางไปเที่ยว
นางไปเที่ยว
นาง
บ่าวมีนะพี่น้องยังบ่ทันอาบน้ำเด้อค่ะ
นางกำลังหาผู้
โทรศัพท์ไผนี่ <coughs> หนาว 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 ไปนอนกันพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้เจอกันหรือว่าตอนเที่ยงคืนเจอกันนะคะ ตอนนี้รีวิวน้อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็จะไปนอนกรนก่อน โอ้ย คิดฮอดบ่อนนอนนุ่มๆ ข่อยเด้
ข่อยก็นอนกรน
จักโมงแล้ววะ ลืมเบิ่งโมง ออกไปเยี่ยวมาพี่น้อง ไปกับแม่ม่าน มันคือบ่กรนวะ พุ้นน่ะ เสียงกรนพี่น้อง เสียงกรนพี่น้อง ไผกรนน่ะ แม่นบ่ กลัวอยู่ทางนั้น พี่น้องได้ยินอยู่บ่ พี่น้องได้ยินเสียงกรนอยู่บ่พี่น้อง จักไผกรนพี่น้อง ไปนอนนอน จักโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมเบิ่ง ประมาณเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย สบายดียามเช้าพี่น้อง เปิดพัดลมเบิดคืนสอดแจ้ง เจ้าละหนาวจนสิกระด้าง โพดโพ เจ๊ดำน่ะตื่นก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย นอนผู้เดียว หมอหมอด เอ้า อีสาวเอื้อย คือว่ามันแจ้งแล้วเด้อ
บ่มาเข้าห้องน้ำ เพราะว่าก็นำหลัง
เจ๊ดำดังไฟกำลังสินึ่งข้าว
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย มืดตื้อๆ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย นึกว่ามันแจ้งแล้วเนาะ
ยังบ่ทันแจ้งเนาะ
อยู่ในเฮือนคือว่าแจ้งแล้ว
มันก็สิแจ้งนั่นแหละ
อ่ะ นึ่ง นึ่ง นึ่งแล้วมีหยังกินให้เบิด พวกตื่นนำหลัง <laughs> พวกตื่นนำหลัง ตื่นมาเขาเห็นตั้งแต่ฮอยเสือ
เขาก็กินเบิดติ
ปลาแดกก็กินให้เบิด
บ่าวมีไข่ให้ออก มันบ่ได้ออกเด้อ
ป้าพี่น้องได้ยินบ่เสียงกรนหัวหน้า คือหัวหน้าหรือบ่าวมียังบ่ฮู้เลย ตื่นตาด โอ้ย สิเข้าไปเก็บเอาผักอันมากินกับป่นให้ ยุงกินหน้า กินแก้มแล้วก็กินหน้าผาก โอ้ย ห่วย จิกหัวโลดทางนี้ก็ได้ <laughs> หนาวๆก็ออกมากินกันเว้ย ส่องเบิ่งรถก่อน แม่นเขาจูงรถอีห่างกูไปแล้วบ่สู บ่ ลูกชายบ่ได้ไปโรงเรียนแน่
ย่างเมือย่างไปโรงเรียน
เดี๋ยว ไก่ก็ตื่นแต่เดิกคักเนาะ บ่มีเวียกคัก
ของไก่ไข่อยู่คืนเนาะ
เอามาค้างนะแม่หม้อหนึ่ง
มันก็หลอกแล้วคือไก่ เดินหา
แกงหน่อไม้นะ เอาก็ ไม่อยากจะเอ่ย โอ้ย จนหนาวจนสั่นแดดๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย
มันสละทิ้งถุงไปให้สองคืน
ปานนั้นเขาน่ะ เปิดพัดลม
เอ้า หมูน้อยบ่เปิดพัดลม ไปสินอนหลับ
นั่นแหละมันจั่งเป็นหวัดนะ
ยังบ่เปิดพัดลมบ่ได้นอนได้
แล้วโทรให้ป้ายาที่ผีออกมาวะ
กินกับอ้ายนะ คะแนน
เอามันคือหม้อหนึ่งคือน้อยกว่าเตาดำ มันบ่คือดังใส่เตาตัวนี้
จั่งสุกไว
เมอ มันสิพาหม้อข้าวมึงลงหั่นติ ค้างอยู่เทิงผ้า
บ่ลง
แล้วมันออกอยู่บ่แหละ ไขไว้นะ
มันกระปุกก็บ่ออกเฮ้ยเนาะ ปลาแดกบ่เต็มปุก
เออ
ตักออกว่า
กำลังเล็มข้าวเย็นบาดนี้ เอามึงไปเสิร์ฟตอนใดดำ บ่ได้นึ่งข้าว
เย็นคักเย็นแน่นะพี่น้อง
บ่
เสิร์ฟมันบ่ได้เอาหลายอยู่ใน
สวัสดีอีกรอบจ้ะทุกคน
เอามาอยู่ใน
อ่ะ นึ่งก็ยังวะ นึ่งแล้วก็กินกันแล้วก็หนีซุเฮา
นี่เอามาอุ่นกินมันเด้อ
ไว้นั่นเลย
กินละ กินแต่
กินบ่หมดแล้วก็ห่อกันยังวะ ผู้เจ้ามันเข้าไปเบิ่งคลิปบ่แฮงนะซู
เจ๊ดำกินบ่ไหวพี่น้อง มันโพด
โอ้ย ยับเข้า ยับเข้าจนคุ้งพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าเพิ่นขาดไปแล้ว เพิ่นได้นั่งกองไฟกันได้น้อย เพิ่นสิกูดเอา ขอโทษเด้อพี่น้อง เว้าหยอกเจ๊สาย
หมอยหายังสิยาวแท้ เหนียวตุ้ยๆอยู่ซื่อ
เหนียวเลยแนวเขาอันนี้มันอ่อนอยู่แล้วเนาะ
อืม
ผัดหนึ่งลายปวดเอาขึ้นไปขึ้นไปบ่มีผู้กิน
นี่นะชงกิน
เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งอัน หมกหน่อไม้
ต้องน้ำไม้ยัง
หมกตัวเองนี่แหละหมกแต่ว่าเจ๊ดำเป็นคนปรุงเบิ่ง
ตามเจหลา
ว่า
เป็นอะไร
เฮ้ยเอาขึ้นไปนะเขากินอยู่บ่
อืม เละกิน แต่ว่าจังบ่เห็นลงมาหมดมาใหม่
แจ้งแล้วพี่น้องละป้องไป เจ๊ดำล้างถ้วยล้างบวงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยมันบ่ได้นะแข็งนะขา
เอามันนอนอยู่เรื่องที่
แล้ว
ผมเอา
อืม
บักโด อ้ายบักอาเต้พี่น้อง มึงมาหยังแต่เช้านี่เฮ้ยมึงนอนอยู่พี่บ่ ยาวๆถอนบักซี่ให้แหน่ ที่ไปเอาถุงยางก่อน ตื่นมาเห็นบักหุ่งสุกนะไส เออ ถ้ามันเขาบ่ปิดแห่งสุกหลาย
ตื่นมาว่าสิเอาผักเขาก็มาบุกสวนเขาก่อนผู้เจ้าเขาทันตื่นซะ อยู่ใช้ยุบอะไรได้
ระบงแล้วแหละ โตน่ะก็เอาเลยแหละของระบงแล้วแหละ เอาจาก
บ่แล้วตื่นมาให้เราเอาบวกเอาหาย
โดมึงเข้ามายังอะน่ะ
เธอจะมาเก็บผักกับฉันเหรอ
จะมันเป็นตาซัง
ทำไมมันยุ่งแบบนี้
แท้วะ
ปกติ
ค่ะ
ปกตินางคือบ่ตื่นสวยวะ
ใช่
โอ้ยนางตื่นตั้งแต่5 โมงพุ่นนะเบิ่งอันนั้นของนางอยู่
เธอ <coughs> เจ๊ดำกำลังสวยเขาเฮ้ยสวยเลยเขาแล้วมึงสิลงบ่
ยาวเลย
ต้นเอาไปให้เขาอันหนึ่งต่อบ่
ละไปข้างนี้ได้
เออ
แล้วก็สิไปบอก
เขายังอีกหวดหนึ่งพี่น้องข้าวสารที่มาว่าอันนี้อุ่นข้าวเย็นในติบ
แล้วก็สิลง
เดี๋ยวสิมึงจะลงไปปล่อยงัวนะ
ไม่ใช่
เจ๊ดำกำลังสิลงไปปล่อยงัวพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เมื่อแหละซอยแหละ สวยแล้วค่ะบรรยากาศดีดียามเช้าพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลงเย็นๆ หนาวพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ นั่งลงไปแต่เด็กพี่น้องลงไปเอามาแล้วก็ขึ้นมาเล่มข้าวเย็นต่อนึ่งข้าวต่อ นั่งสวยข้าวแล้วนั่งลงไปปล่อยงัวมัน กราบสบายดีเบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเพิ่นเด้อช่องเจ๊สายแดก สำบายดี